มาถึงช่วงเวลาของการเตรียมความพร้อมก่อนการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ธนาคารกรุงเทพถือเป็นธนาคารพาณิชย์ของไทยที่มีสินทรัพย์ใหญ่เป็นอันดับ เจ็ด ของอาเซียนนะคะ และจะครบรอบ ห้าสิบห้า ปีของการเข้าไปทำธุรกิจในมาเลเซียในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็ถือเป็นธนาคารที่มีบทบาท และคาดว่าจะเติบโตได้อีกในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ เราไปติดตามเรื่องนี้ใน AEC กับเกษมสันต์ค่ะ
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังถึงธนาคารยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยที่ชื่อธนาคารกรุงเทพกับบทบาทของเขาในมาเลเซียครับ ธนาคารกรุงเทพธนาคารพาณิชย์ของไทยที่มีสินทรัพย์ใหญ่อันดับ เจ็ด ของอาเซียนกำลังจะครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ในการเข้าไปทำธุรกิจในประเทศมาเลเซียในปีหน้านะครับ หลังจากเข้าไปเปิดสาขาที่กัวลาลัมเปอร์เป็นสาขาแรกในปี สองพันห้าร้อยสอง ปัจจุบันได้กลายเป็นธนาคารท้องถิ่นในมาเลเซีย ที่ธนาคารกรุงเทพถือหุ้นเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ชื่อ Bangkok Bank Berhad เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ครับ คุณโรเบิร์ต เล็กตังเชง ซี อี โอ ของ Bangkok Bank Berhad เล่าว่าธนาคารกรุงเทพในมาเลเซีย เริ่มแรกตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการทำธุรกิจของคนไทยในมาเลเซีย ธนาคารกรุงเทพให้บริการแก่ธุรกิจท้องถิ่น ซึ่งธนาคารกรุงเทพในมาเลเซียค่อนข้างมีชื่อเสียงที่ดี เพราะดูแลและให้บริการธุรกิจท้องถิ่น ธุรกิจครอบครัวและธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้อง ที่เคยเป็นลูกค้ากันมาตั้งแต่ในอดีต ดูแลกันตั้งแต่ยังเป็นธุรกิจขนาดเล็ก จนกระทั่งประสบความสำเร็จขยายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ห้าสิบสี่ ปีของธนาคารกรุงเทพในมาเลเซีย แม้ว่าจะเคยได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักจากวิกฤตเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่หลังจากนั้นก็ฟื้นตัวกลับมาได้เป็นอย่างดี กลายเป็นผู้ที่มีบทบาทในเศรษฐกิจของที่นี่ และคาดว่าจะเติบโตขึ้นได้อีกในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ คุณโรเบิร์ตบอกว่าธุรกิจของธนาคารกรุงเทพพร้อมที่จะสนับสนุนคนไทยที่จะมาลงทุนทำธุรกิจในมาเลเซีย โดยได้ตั้งหน่วยงานเฉพาะสำหรับดูแลนักลงทุน ให้บริการทางการเงิน บริการให้คำปรึกษา ในส่วนของธุรกิจท้องถิ่น ก็มีการให้ความช่วยเหลือในการไปติดต่อหน่วยงานราชการ หรือบริการด้านกฎหมาย และความช่วยเหลืออื่นๆที่จำเป็นในการเริ่มต้นธุรกิจ Are there many Thai customers here?
There are some. Uh, I, I won't say many, but there are some. Uh, the big, uh, the bigger Thai companies are in Malaysia, like C P, you know. Uh, and what we see now is uh, more and more of them are coming. Okay, surprising, uh, refreshingly, I won't say surprisingly, refreshingly, we see over the, uh, the last few months, uh, quite a lot of major Thai companies are expressing an interest of uh, either increasing their investment here or, or new entrants into this market.
สำหรับการกู้เงินในมาเลเซียเพื่อเริ่มต้นทำธุรกิจนั้น ถ้าเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ยุ่งยากในการขอรับการสนับสนุนทางการเงินจากธนาคารของมาเลเซีย เพราะมาเลเซียเขามีธนาคารพาณิชย์กว่า ยี่สิบ แห่ง ธนาคารอิสลามอีกมากกว่า ห้าสิบ แห่ง และยังมีสถาบันทางการเงินอื่นๆอีก ที่จะช่วยสนับสนุนการทำธุรกิจ ธุรกิจไหนที่คิดจะบุกตลาดมาเลเซีย ก็ลองติดต่อธนาคารกรุงเทพดูนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย A-Life เพื่อนคู่คิดวางแผนชีวิตการเงิน